สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีแขกรับเชิญที่ชวนมาคุยเล่นเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอแนะนำให้รู้จักกับตามนะคะ ตามเป็น acting coach เนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ชวนตามมาช่วยกันแชร์ประสบการณ์ที่ตามเจอนะคะ ในฐานะที่ออกไปโค้ชนักแสดงแล้วนะคะ ตามมีประสบการณ์อะไรที่
ที่เจอ
สนุกสนุกมาแชร์บ้าง
ที่เจอบ่อยๆเลยนะคะก็คือนักแสดงเนี่ยจินตนาการไม่ดีทำให้เขาไม่เชื่อในสถานการณ์แล้วก็ทำให้เขาไม่กล้าที่จะแสดง ตรงสถานการณ์นั้นออกมา อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ อันเนี้ยมันน่าจะเป็นสิ่งพื้นฐานมากๆเลยนะจินตนาการนะคะ คืออยากจะบอกว่าทุกคนนะคะมีจินตนาการนะคะ ลองนึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กนะคะ เราเล่นสมมุติใช่ไหมเราจินตนาการว่าสิ่งนั้นคืออันนู้นอันนี้หรือบางทีพูดคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เล่นของเล่นก็แบบจินตนาการว่าใบไม้เป็นของกิน
ใบไม้เป็นของกินอ๋อหนูเคยเป็นแบบนี้ค่ะตำรวจจับโจรวิ่งหนีอยู่คนเดียวเลย
อ่า ใช่คื
เราเป็นโจรในการ์ตูนอย่างเงี้ย
อก็เล่นอยู่คนเดียวอะค่ะนี่
ค่ะ
คือจินตนาการของเด็กแล้วแต่น่าเสียดายว่าพอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อะค่ะเราหลงลืมมันไปนะหรือบางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระของเด็กๆอะค่ะก็ไม่เอามันออกมาใช้คืออยากจะที่พูดแบบนี้เพราะอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเห็นว่าจินตนาการเป็นสิ่งที่เรามีอยู่ติดตัวแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ยากที่จะหยิบจับเอามาใช้ในการแสดงนะคะ
อืม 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 อือหือ อือหือ
โอเคตามโยนโจทย์อะไรให้กับ คนที่โค้ชเหรอ
ตามลองให้อย่างนี้ค่ะว่าถ้าเกิดสมมติว่ากลับบ้านดึกแล้วบ้านไฟไหม้
อ่า
ความต้องการคือเข้าไปช่วยคุณแม่ที่ติดอยู่ในบ้านแต่อุปสรรคคือบ้านไฟไหม้เราจะทำยังไง
อ๋อเราสามารถช่วยให้คนที่ไม่มีจินตนาการนะคะเห็นภาพนี้แล้วก็แสดงออกได้นะคะคิดว่าอันดับแรกน่าจะเพิ่มอุปสรรคให้เขา
อือหือ
นะเช่นอุปสรรคเช่นไทยมุงที่มามุงล้อมรอบบ้านอยู่ทำให้เขาเข้าไม่ถึงบ้านนะคะเห็นคุณแม่อยู่ไหวๆแหละแต่เข้าไปไม่ถึงมีไทยมุงหรือว่าพนักงานดับเพลิงที่กีดกันเพราะว่าเห็นแก่ความปลอดภัยบ้านกำลังจะถล่มอย่างเงี้ย
อา อืม อา อา ค่ะ
ซึ่งเราเอาอันนี้มาใช้เป็นตัวกระตุ้นให้เขาแบบต้องสู้กับทั้งไทยมุงทั้งดับเพลิงเพื่อเข้าไปช่วยคุณแม่ให้ได้
เพิ่มความเดือดร้อนให้เขาถูกไหมคะ
เพิ่มความเดือดร้อนค่ะอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะช่วยได้ก็คือเรื่องเวลา
อือฮึ
เรื่องกำหนดเวลาบีบเวลาค่ะเช่น กำหนดว่าสั้นๆเลยนะคะมีเวลา1นาทีที่จะเข้าไปช่วยคุณแม่อันนี้มันทำให้เร่งความเดือดร้อน
อืม อืม อืม
ทำให้ เขาต้องรีบเข้าไปให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเราแบบว่าปล่อยยาวมีเวลาตามใจชอบเขาก็จะเดินวนรอบบ้านใช่ไหมเราบีบเพื่อให้สถานการณ์อันนี้มันเคร่งมันจริงจังมากขึ้นแล้วทำให้เขาจินตนาการออกมาได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม อือฮึ อ๋อ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามจะเอาไปลองใช้ แล้วเดี๋ยวจะเอามาแชร์กับคุณผู้ชมอีกว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเจอโจทย์ที่น่าสนใจหรือปัญหาอะไรก็จะเอามาแชร์กับคุณครูอีกเหมือนกันค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ ถ้าสนใจคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด
Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามใครที่อยากให้เพื่อนๆ ได้รู้ความรู้ดีๆแบบนี้ด้วยอย่าลืมกดแชร์นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยค่ะพบกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ บ๊ายบาย